เมื่อเขานอกใจเรา แล้วเราต้องยอมรับการนอกใจนั้น เป็นระยะเวลาหลายปี คำตอบนี้ครูว่าใช้ไม่ได้ค่ะ ถ้าหากว่าเราต้องยอมรับการนอกใจจากเขาอะ ถึงแม้ว่าเขาจะขออนุญาต ออกไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่น แล้วเขาก็ยังดูแลเราอย่างดี ครูว่าไม่โอเค ที่ครูพูดมาทั้งหมด ที่ครูสอนมาทั้งหมด ไม่ได้หมายความว่าเรารู้ทั้งรู้ และก็สมัครใจรับรู้ว่าเขาขออนุญาตเราเพื่อไปหลับนอนกับผู้หญิงคนอื่น และเราต้องยอมรับในความสัมพันธ์นั้น เพราะว่าเขาจ่ายเงินให้กับเรา เขายังให้เงินดูแลเราอยู่ ทุกๆครั้งที่เขากลับมาที่ประเทศไทย ครูว่าไม่โอเค ความหมายหมายที่ที่ครูตีความให้พวกเราฟัง เรารู้ว่าเขาแอบไปมีเซ็กหรือมีสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่น แต่เราทำอะไรไม่ได้ เราก็เลยที่จะเลือกที่จะยอมรับมัน แล้วเราก็อยู่กับเงิน ไม่ใช่อย่างนั้นทุกสถานการณ์นะคะ คุณจะมีคุณค่าเมื่อคุณได้พูดในสิ่งที่คุณรู้สึกไม่สบายใจ ถ้าเราบอกว่าเราไม่ยอมรับการกระทำนั้น สมมุติว่ามีครั้งที่หนึ่ง เราบอกโอเคเหมือนเมื่อมันเกิดไปแล้ว ครั้งที่สองเมื่อมันเกิดไปแล้ว แต่คุณไม่ได้หมายความว่าจะยอมมันต่อไปตลอดชีวิต ยอมเป็นเมีย กอดทะเบียนสมรส และก็กอดเงิน แต่ทั้งๆที่ในใจเรารุ่มร้อนน่ะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ เราจะต้องทำความชัดเจนกับความรู้สึกของเราก่อนค่ะ ครูพูดอยู่ว่าให้เราไม่ต้องแคร์ ไม่ได้สน ไม่ต้องสนใจ แต่ถ้าหากคุณยอมรับว่าเรียกว่าอันที่คุณยอมรับว่าเป็นเหยื่อของสถานการณ์นั้นนะคะ ฉันทำอะไรไม่ได้ครู เขารวย เขาให้เงินฉันอยู่ ฉันเลยต้องยอมรับกับมัน ก็โอเค ไม่ ไม่ ไม่เสียใจแล้วล่ะ ไม่อะค่ะ ถ้าคุณยอมรับความจริงแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่เจ็บปวดเลย ที่เขาไปนอนกับใคร นั่นโอเค แต่ถ้าคุณรู้สึกเจ็บปวด นั่นก็ไม่โอเค คุณก็ต้องพูดหรือสื่อสารกับเขาออกไป ว่าฉันไม่ชอบ และฉันรับไม่ได้ ถ้าทำเป็น ถ้ามันเป็นสิ่งที่มันบังคับจิตใจเรา รู้แล้วเรารู้สึกทรมาน เลิกดีกว่าค่ะ อย่าอยู่ไปเพราะเพียงแค่เงิน หรือการที่เราคิดว่าเรามีความสุข ถ้าหากมันเป็นการแสดงซึ่งไม่ใช่ข้อเท็จจริง จงหยุดทำมันซะ แล้วเดินออกไปจากชีวิตเขา เพื่อคุณจะได้มีความสุข